ทุกคนครับผมจะพามาดูคลิปเก่าๆของผมที่มีอยู่ในช่องของผมเป็นคลิปเก่าๆที่ไม่ใช่คลิปเกมหรือว่าคลิป
วันนี้
ที่ไม่ เอ้าก็หนูใส่กางเกงเสร็จแล้ว ผมถามพ่ออยู่ผมไม่นี่หรู คือผมมีช่องเก่าๆแต่ว่ามันจะไม่ใช่ช่องที่มันจะเป็น คลิปเกมหรือว่ากิน ASMR อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่มันคือคลิปเพิร์ส2มาจากช่องนี้เนี่ยช่องเนี้ย มาจากช่องนี้นี่แหละที่มาจากเพิร์ส2ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับเพิร์ส2นี่ไงผมกดติดตามช่องเก่าไว้อยู่ นี่ช่องเก่าของผมนี่คือช่องเก่าของผม เนี่ยนี่คือช่องเก่าผม นี่คือ TikTok เก่า เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นช่องเก่าของผม ใน YouTube
ผมจะมาดูช่องในจอคอมกันนี่ทุกคน
และนี่คือสิ่งที่ผมรีวิว
ช่องผมในจอคอมของผม
คลิปของผม รีวิวคลิปของผมเนี่ยแหละ
เห็นคลิปมาไหมใช่เอ้ยเห็นคลิปแล้วใช่ไหมนั่นคือคลิปของ
มันคือคลิปเก่าของเราเองแหละมันเป็น คลิปเก่ามาก เนี่ยมีแต่คลิปเพิร์ด คือแบบมีแต่คลิปเพิร์ดเพียบอะ เอาตรงๆ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้หนูเอาเทียวไดฉีดแล้วมัน
ขออย่าเพิ่งก่อนนะครับ
ได้เหรอป้าถ้าป้า
เพราะว่าเขาจะคุยโทรศัพท์อยู่
ใช่ปะ แล้วลูกค้า ไม่หายป้ามันกินอยู่
เนี่ยคลิปเพิร์ดเพียบ แล้วก็มีคลิป ASMR หรือบางครั้งก็เป็นคลิปเกมมั่งเนี่ย แล้วก็ ดู เดี๋ยวทุกคนลองย้อนไปดูคลิปดิ ย้อนไปดูคลิป คลิปแรกคือคลิป กินน้ำ แบบใช้ช้อน ไม่ใช้อะไรเลยใช้ช้อนอย่างเดียว กินให้หมด แล้วซึ่งกินไป5 นาที 20คือมันคือคลิป แล้วก็มันคือความลับที่ผมไม่เคยบอกก็คือ ช่องของผมใน YouTube เดี๋ยวผมจะคัดไว้ตรงนี้เลยนะว่ามันชื่อ ช่องเราในคลิปเก่าๆทุกคนไปดูกันเลย ทุกคนดูกันเลยนะ มันคือคลิปเก่าของผม อย่างที่สอง TikTok ซึ่งนี่คือ TikTok แต่ว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็น TikTok เก่า ถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองย้อนไปดูดิ มันคือ TikTok เก่า ถ่ายคลิปอยู่ เนี่ยอันนี้คือ TikTok เก่าของผม ซึ่ง มันเป็น TikTok เก่าของผมสมัยผมเป็นคนเล่นเกมรถแบบโอ้โห แรงโอ้โห ตึงเกิน เนี่ยตอนเนี้ยมันชื่อไอ้น่ะทุกคนผมเดี๋ยวผมขัดไว้ให้นี่ ชื่อไว้ข้างบน เนี่ยมันคือคลิปเก่ามันเป็น Easter egg ที่ผมไม่เคยความลับผมไม่เคยพูดความลับ มันเป็นความลับของผมนี่มันคือคลิปเก่าจริงๆไหม
ผมจะมาดูช่องใน
เนี่ยคลิปเก่าจริงๆเนี่ย
จอคอมกันนี่ทุกคน
อันเนี้ยคือคลิปเก่า ผมขอโทษที่คลิปคือคลิปมันจะอาจจะกลับด้านเป็นตัว A แต่มัน A มันไปกลับด้าน ต้องพิมพ์ A ไปถึงอะไรวะ S ตัว S แต่มันกลับด้านเฉยๆแหละ ลองย้อนดูดิเนี่ยย้อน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 ดูดิ คลิปแรกน่าจะเป็นคลิปช่องโดนแบน
สวัสดี
ลงวันแรกเริ่มลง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 ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่า คลิปผมจะเป็นคลิปล่าสุดแบบเนี้ย ผมยังไม่ได้ลงคลิป TikTok เลยเอาตอนเนี้ย เอาจริงๆนี่ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ
พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แต่ต้องยอมรับว่านอกจากน้ำแล้วอ่ะ บางท่านก็ไม่ยอมออกจากบ้านเนี่ยไปเจอคุณป้าท่านบอกไปโหมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวน้ำซ้ำไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออก
เดี๋ยวผมลงคลิปอะไรสั้นๆหน่อย
ไม่ออกแต่อมรินทร์อยู่ด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
อ่ะเฮ้ย ทำไมลงไม่ได้วะ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ดิ น่าจะยังทำคลิปไม่ได้เพราะว่าเรากำลังไอ้นี่อยู่ เป็น Easter egg ในครั้งที่2เพราะว่าน่าจะเป็น ชื่อยังเหมือนเดิมผู้ติดตามก็ตอนนี้11แล้ว แล้วก็อย่างที่3 Facebook เพราะว่า ความลับ Facebook ของผมไม่เคยบอกเพราะว่าเมื่อก่อน ยังไม่เคยมี เนี่ยมันไม่เคยมีเลยนะไออะไรวะ Facebook ของผม Facebook ของผมยังไม่มี Facebook ของผมมันเคยยังไม่มี ซึ่ง ตอนนั้นผมยังไม่มี Facebook ทุกคนเราผมกับกอบชื่อไว้เลยคำว่าธีรวัฒน์กิษณิตผมชื่ออย่างเงี้ย แล้วก็ บางคนดู แล้วก็
จังสี่กัน
เนี่ย มันเป็นความลับที่ผมไม่เคยบอก และอย่างที่สี่ Roblox ทำไม Roblox ของผมมีแต่เกมดีๆมีแต่เกมที่แบบ ต้องใช้เกมดีๆอ่ะเกมที่คนอาจจะยังไม่เคยเล่น ขอบอกไว้ก่อนนะผมขอเอาของคนอื่นมาหรือว่า ผมรู้ map ได้ว่ามันชื่อ map อะไรผมก็เลยรู้ว่าพิมพ์ map Seek แล้วก็ได้มาแล้ว map Seek ที่ผมวิ่งหนีผม อย่างที่ 5 เกม My Singing Monster ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บ Colossal เลย ยังไม่ได้เก็บเลยนะ นี่ไม่ได้เก็บ2วันแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บ Colossal แล้ว ในเกม My Singing Monster ผมไม่เคย ผมบอกว่าผมเคยบอกความลับไปแล้วว่าผมได้ตัวแก๊สมาที่ผมไม่เคยบอกความลับว่าเราเคยเล่นเกม My Singing Monster เดี๋ยวคนไปบอกกันไปดูกันได้เลยคลิปแรกที่แบบเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆอ่ะ คือตอนนี้ผมเก็บ Colossal ได้แล้วนะ ช่วงนี้อาจจะผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่า ผมเล่นเกมกับเพื่อนหรือว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปไง นี่ เก็บ เหมือนเดิม เนี่ย Colossal ขาดอีก4นะ ตอนนี้ขาดอีก4 4ก็ใกล้จะได้แล้ว เฮ้ยได้ตัว โอ้ ตอนนี้ Colossal ในเกาะแรกผมได้แล้วนะแต่อันนี้ผมได้มาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้เหมือนกันผมไม่เคยบอกเลยนะเพราะผมมีอันนี้ ซึ่งก่อน มันยังไม่เคยมีอันนี้ ตอนที่ผมสมัครเฟซมาวันแรกเนี่ยผมมีอันนี้อยู่ จริงๆเมื่อก่อนอะที่ผมไม่เคยบอกความลับมันเป็นเพราะว่า ชื่อของผมมันเป็นภาษาเนี่ย ภาษาอะไรไม่รู้อะมันเป็นภาษาอะไรสักอย่างอะ อุ๊ย เนี่ย ความลับของผม ความลับตอนนี้ ความลับก็ผมเอ้ยความลับที่เท่าไหร่แล้ววะ1 2 3 4 5ความลับที่6ลาย ซึ่ง ผมมีลาย ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่มาเล่นด้วยกันชื่อว่าเพื่อนที่ชื่อว่ากัน อันนี้คือกลุ่มกันอันนี้คือเพื่อนผมชื่อว่าปุณที่เห็นมาในคลิปทุกคนลองไปดูกันได้เลย แล้วก็กลุ่มเพื่อนแล้วกลุ่มเพื่อนแล้วก็กลุ่มเพื่อนอันนี้คือพ่ออันนี้ยายอันนี้คือแม่ อันนี้คือ ลุง มันเป็นความลับในทุกอย่างครั้งความลับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ความลับน่าจะเป็นความแห่งแบบไม่บอกใคร เนี่ยมันเป็น YouTube เก่า แค่เนี้ย ผมแค่นี้เองแหละ <laughs> คือผมวันนี้จะทำคลิปแบบไม่ค่อยได้มันไม่ได้สั้นนะแต่ผมลืมทำคลิปผมก็เลยทำคลิปออกมาอย่างเงี้ยแหละขอบคุณครับ